ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີ F C ทาง YouTube ມື້ນີ້ໜຸ່ມກິນ້ອຍນັ່ງຢູ່ຮ້ານອາຈານເຕ້ຍຊາວເນາະ ເພິ່ນເຮັດກ່ຽວກັບເລື່ອງແລັກ ແລ້ວກໍຜະລິດຕູ້ລຳໂພງ ມື້ນີ້ມາຫາເພິ່ນ ເຫັນເພິ່ນນັ່ງເຮັດ ເພິ່ນເຮັດຊຸດຊຸດໜຶ່ງລະ ຊິໄປໄປສົ່ງໃສອ້າຍ
ຊຸດນີ້ບໍ່
ອ່າຮະ
ສົ່ງເຂດເສດຖະກິດພິເສດຈີນນີ້ນະ
ທີ່ຈີນ
ເອີ ເຂດໄປທາງທາງເສັ້ນ สี่ร้อยห้าสิบปี
อ๋อ ตัวนี้สุดอ่ะมาเบิ่งตัวนี้หาเขาเฮ็ดแล้วใหม่ๆตัวเฮ็ดเป็นชุด อันนี้ชุดหยังชุดคาราโอเกะป่ะ
แม่นแม่นคาราโอเกะดนตรีอิเล็กโทรนก็ได้
ฮะ
คาราโอเกะดนตรีอิเล็กโทรนก็ได้โฟกซองก็ได้
อ๋อเขาเอิ้นว่าชุดหยังนี่ชุดแนวนี้ซ้ำนี่
อ่าหนึ่งคนหนึ่ง
หนึ่งคูณหนึ่งเนาะ
แม่น
มาเบิ่งรายละเอียด หน้าก็จะเป็นจังซี่นะอันนี้เป็น
มาลวงมาหลอกให้อายต้องสอกซ้ำใจ เหมือนคนมีกรรม
อันนี้เหมาะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยากเฮ็ดแบบสุดน้อย อิเล็กโทรนน้อย หรือว่าฮับแบบโฟกซองแบบกระทัดรัดเนาะถือว่ามาสร้างนำเพิ่นได้ แต่สำหรับของไอ้เตี้ยเห็นเอกลักษณ์ของเราก็คือเก่าคือเห็นอยู่นี่เนาะชุดสีสีฟ้า กองอยู่หั่นมันก็หลาย เป็นย้ายเป็นบ่อนผลิตเลยแหละนะอันนี้เป็นโรงงานผลิตเพิ่นเนาะผลิตตู้ ผลิตตู้ ต่อมายังผลิตตังอีก ตังแบบนั่งแบบซิวๆ
มีอ่างเลี้ยงปลา
อะไร
ตังกับมีอ่างเลี้ยงปลาแล้วมีลำโพงน้อยพร้อมเนาะฟังกินเบียร์แบบชิลๆเดี๋ยวเราสิมีอ่ารีวิวให้เบิ่ง
อือฮึ อ่าฮะ
อ่าตอนตอนต่อไป
อืมชุดชุดตัวนี้นี่บ่ได้ใส่หยังหลายเนาะเครื่ององค์ประกอบมีเท่ามีหยังแหน่อ้ายส่ำนี้ก็ม่วนได้
จะมีปีไม้แล้วก็ไม้ลอยแล้วก็แอมกึ่งอันนี้เป็นของลูกค้า
ปีใหม่ อือฮึ
เรื่องราคามันยังบ่บ่บ่ได้คิดไรนี่ลูกค้าให้เอามาประกอบให้ซื่อๆ
อ่าฮะโอ้
ถ้าสนใจก็จังก็แชทถามหรือว่าโทรถาม
โทรถามได้
ตามเบอร์ตามเบอร์โทรได้เนาะห้าห้าหกหนึ่งเจ็ดสามสี่หก
เบอร์เบอร์เบอร์ ห้าห้าหกหนึ่งเจ็ดสามสี่หกเนาะ
แม่น
มามามาลูกค้า ส่วนหลายเนาะวงดนตรีดาวเหนือ วงดนตรีลาวเจริญ และหนุ่มกีน้อยพร้อม แล้วก็วงวงดนตรีสองไอ้น้อง ทุกวงอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็ถือว่ามาใช้บริการไอ้เตี้ยบ่ว่าจะเป็นเรื่องการ
ซ่อมแปลง
ซ่อมแปลงตู้
เฮ็ดกล่องแรก
กล่องเหล็ก แล้วก็แอมป์ทุกอย่างแล้วก็พร้อมด้วยอีกอันหนึงก็คือหยังก็มีอ้ายไปเพียบจูนเครื่องจูนหยัง
ก็รับจูนเครื่องตามร้านอาหารตามวงดนตรีทั่วทั่วไปเนาะ
ล่าสุดคือว่าไปหยังก็มีหยังวัดครับ
แม่นละ
วัดครับเฮ็ดใหม่
กำลังจะเปิดใน
กำลังเฮ็ดคืออาจารย์
ไวๆนี้เนาะ
อาจารย์เตี้ยสาวเป็นคนไปจูนเนาะแล้วก็ติดตั้งระบบเครื่องเสียง หรือว่าผู้ผู้ใดที่ว่าอยู่ทางต่างแขวงต้องการอยากให้ไอเตี้ยไปจูน หรือว่าตั้งเครื่องเสียงเนาะติดต่อมาได้ หรืออยากจะสั่งตู้ลำโพงในฉบับแบบของคนลาวเขาเนาะมักแบบใดเราเฮ็ดให้ได้เบิดเนาะแต่ว่าสูตรของเพิ่นแท้ๆมันต้องเป็นสีฟ้า แต่ว่าลูกค้าอยากสั่งแบบนี้ แบบนี้ ได้คือกันนะโทรเลยเบอร์คือโทรขึ้นหน้าจอนี่เด้อ เอฟ ซี ทาง YouTube Facebook TikTok ทุกคนเนาะฝากไว้กันแล้วกันอาจารย์เตี้ยซาวเด้อเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่นี่ เอาซ้ำนี้เนาะบาย